สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มานำเสนอครับ ปั่นกระแสคุก ห้าสิบ ปี วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร ไม่รู้ใครทำ ก็นึกตำหนิว่าจงใจจับผิดเพ่งโทษเขามากไป มาเมื่อ สิบแปด มกราที่ผ่านมา เห็นข่าวเว็บไซต์ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน หรือกลุ่มทนายความขบวนการสามนิ้วโพสต์ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน หลังศาลอุทธรณ์ภาคห้า พิพากษาจำคุกคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของบัสบาสมงคลธีรโคตร สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของคดีในข้อหานี้ คือจำคุกถึง ห้าสิบ ปี และต่อมาศาลฎีกามีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันตัวระหว่างฎีกา อ้างว่าเกรงว่าเขาจะหลบหนี ทั้งที่เขาเดินทางไปตามนัดเรื่อยมา ทำให้บัตบาสสูญเสียอิสรภาพไปตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่ สิบแปด มกราที่ผ่านมา และลงบทสัมภาษณ์บัสบาสเยี่ยงวีรบุรุษ ช่างสมวิสัยศูนย์ทนายสามนิ้วยิ่งนัก ติดแฮชแท็กตรงข้อความเสียด้วย แฮชแท็กมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของบัสบาสมงคลธีรโคตรสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของคดีในข้อหานี้ คือจำคุกถึง ห้าสิบ ปี คือหยิบเลข หนึ่งหนึ่งสอง กับคุก ห้าสิบ ปีมาแทงตา เพื่อให้ไปแทงใจตรงคำว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของคดีในข้อหานี้ ง่ายดีเนอะ หยิบผลมาใช้ประโยชน์ทางปลุกเร้า โดยไม่แจ้งว่า ห้าสิบ ปีนั้นมาจากเหตุอะไร ก็สมที่เป็นศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน สามนิ้ว นี่ไม่ใช่ประเด็นคุยวันนี้ หากแต่อยู่ที่นายวีรนันท์ ฮวดศรี สสขอนแก่นพรรคก้าวไกล หรือที่เรียกกันว่าพรรคส้มสามนิ้ว มาตะเภาเดียวกับทนายสามนิ้วโชว์วาทกรรมเลย โทษจำคุก ห้าสิบ ปี ถือเป็นโทษสูงสุดที่ศาลได้พิพากษาความผิดตามมาตรานี้ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ภาคส่วนต่างๆ จะหารือเพื่อหาทางออกของปัญหาความขัดแย้งเหล่านี้ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายคดีที่อยู่ในศาลอยู่ชั้นตำรวจและที่จบไปแล้วนั้น มูลเหตุจูงใจของการกระทำมาจากมูลเหตุทางการเมือง เมื่อปัญหาเกิดขึ้นจากมูลเหตุทางการเมือง เราก็ควรใช้การเมืองคลี่คลายและหาทางออกของสถานการณ์นี้ และลงท้ายสสก้าวไกลคนนี้ก็พูดคำโต ผมไม่อาจทนเห็นผู้ที่มีความเห็นแตกต่างทางการเมือง ที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออก ต้องเดินเข้าคุกและจากไปทีละคน และหากไม่มีความขัดแย้งเรื่องการนิรโทษกรรม เมื่อวันนั้นมาถึงก็สายกว่าจะมาคุยกันในเรื่องนี้แล้ว เฮ้อ เป็นสสน่ะดีแล้ว อย่าเป็นราชสีห์ไม่มีขน แต่พยายามพองขนเลย วันนั้นของคุณมันคือวันไหน ที่ว่าสายเกินกว่าจะมานั่งคุยนั่นน่ะ บอกให้ชื่นสะดือสิ ที่เคยนึกตำหนิคนทำเพจ วันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร พอฟังสสนายนี้พูด เออ มันจริงของเขา คุณเป็นสสก้าวไกล บัตรบาทที่ถูกจำคุก ห้าสิบ ปี มันก็ขบวนการเดียวกับก้าวไกล การจะช่วยเหลือกันเป็นเรื่องปกติ แต่ด้วยสำนึกคนเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ ได้กล่าวคำปฏิญาณตนก่อนปฏิบัติหน้าที่ การรวบหัวรวบหาง หยิบเฉพาะโทษ ห้าสิบ ปี มาตีฟองในลักษณะนี้ คุณเจตนาสร้างทัศนคติต่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นองค์พระประมุขของชาติ ผ่านมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ให้ประชาชนและชาวโลกเข้าใจไปทางไหนฮึ พระมหากษัตริย์นะหรือเป็นมูลเหตุทางการเมือง การก้าวก่ายต่อพระมหากษัตริย์นะหรือเป็นความเห็นต่างทางการเมือง ที่ใช้เสรีภาพในการแสดงออก ผมเข้าใจความคิดห้ามกันไม่ได้ แต่การทำและการพูดจาควรอยู่ในกรอบกฎและใช้ความรับผิดชอบให้มากกว่าม็อบรับจ้างตามถนน โทษคุก ห้าสิบ ปีของบัตบาสนั่นนะ มันไม่ใช่การกระทำที่ผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง หนเดียว คุณเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ คุณต้องรู้ มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามหมวดหนึ่งของรัฐธรรมนูญ มีโทษอาญา ซึ่งไม่เฉพาะประเทศไทย สหรัฐอังกฤษและประเทศไหนๆ เขาก็มีบทลงโทษอาญากับผู้ก้าวล่วงเหมือนกันทั้งนั้น มันไม่ใช่คดีการเมือง ที่จะมาอ้างความเห็นต่างทางการเมือง แล้วพูดหลอกควายตามทุ่งว่า การก้าวล่วงพระมหากษัตริย์เป็นการใช้เสรีภาพในการแสดงออกอย่างที่คุณแสดงโวหาร ที่จงใจหยิบคุก ห้าสิบ ปีไปเน้นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้น ผมจะตั้งโจทย์ให้สสวีรนันท์ช่วยตอบหน่อย สมมุติคุณไปกินข้าวแกงจานละ สามสิบ บาท แต่คุณหยิบไข่ดาวหยิบปลาทูมาแนมหัวจาน ยังไม่อิ่ม เอาจานใบเดิมไปตักข้าวตักแกงเพิ่ม หยิบห่อหมก หยิบน่องไก่ พาดหัวจานมาอีก อาหารร้านนี้อร่อยปาก ก็ไปตักข้าวตักแกงเพิ่มอีก ล่อไข่ดาวมาอีกสามลูก กุนเชียงอีก สองถึงสาม ดุ้น ชักเลี่ยนไปคีบทอดมันราดน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆมาอีก ห้าถึงหก ชิ้น แล้วควัก สามสิบ บาทจ่ายแม่ค้า บอกว่ากินจานเดียว จานเดียวของคุณแต่ตัก สามถึงสี่ รอบ ทั้งแกงทั้งปลาทูไข่ดาวกุนเชียงห่อหมกทอดมันทั้งหมดแม่ค้าคิดสองร้อยบาท คุณก็หยิบสองร้อยบาทนั้นไปโวย ข้าวแกงร้านนี้น่าเลือดจานเดียวสองร้อยบาทต้องพังร้านทิ้ง นี่คุณพูดคุกห้าสิบปีนายบัตบาทสูงเป็นประวัติการณ์ก็ทำนองนี้เปียบ นายบัตบาทช่วงสามนิ้วขนองเมือง ทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมมาตราสิบสี่วงเล็บสาม จากการโพสต์เฟซรวมยี่สิบเจ็ดโพสต์ เห็นไหม ผิดครั้งเดียวติดคุกห้าสิบปีซะที่ไหนล่ะ มันตั้งยี่สิบเจ็ดโพสต์คือยี่สิบเจ็ดครั้ง ยี่สิบหกมกราคมหกหกคือปีที่แล้ว ศาลจังหวัดเชียงรายคือศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาเห็นว่ายี่สิบเจ็ดโพสต์นั้นเป็นความผิดสิบสี่ข้อความอีกสิบสามข้อความยกฟ้อง ตัดสินลงโทษจำคุกกระทงละสามปี ให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาลดโทษให้เหลือกระทงละสองปี ทั้งหมดสิบสี่กระทงรวมโทษจำคุกยี่สิบแปดปี เห็นชัดๆอย่างนี้แล้วยังจะเอาความจริงครึ่งเดียวมาพูดบิดเบือนว่าสูงเป็นประวัติการณ์อีกไหมล่ะ ที่ว่าสูงเพราะจงใจหยิบตัวเลขมาปั่นเพื่อสร้างทัศนคติปฏิปักษ์ให้เกิดกับศาลและพระมหากษัตริย์มากกว่ามั้ง คดีนี้ทั้งโจทก์คืออัยการทั้งจำเลยคือบัตบาทอุทธรณ์ และสิบแปดมกราคมหกเจ็ดนี่เอง ศาลจังหวัดเชียงรายอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคห้า วินิจฉัยในประเด็นอุทธรณ์ของนายบัตบาทจำเลยสรุปได้ว่าการกระทำของจำเลยในส่วนของการโพสต์สิบสี่ข้อความดังกล่าว ศาลเห็นว่า สามารถใช้ความรู้สึกและเข้าใจของวิญญูชนทั่วไปก็เข้าใจได้ว่า จำเลยมีเจตนาอย่างไร จำเลยย่อมทราบดีว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยประชาชนไทยให้ความเคารพสักการะทรงเป็นประมุขของประเทศ บุคคลผู้ให้ความเคารพสักการะต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่กระทำการอันเป็นการหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อพระมหากษัตริย์ การที่จำเลยใช้ถ้อยคำที่จำเลยเองก็ยอมรับว่าหยาบคายลงในเฟซบุ๊กลงภาพการทำให้พระบรมฉายาลักษณ์เสียหาย หรือภาพล้อเลียนรูปพระพักตร์หรือภาพที่แสดงถึงความไม่เคารพ วิญญูชนทั่วไปย่อมเข้าใจได้ว่า จำเลยมีเจตนาหมิ่นประมาทดูหมิ่นแสดงความเกลียดชังต่อองค์พระมหากษัตริย์ ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงต่อเกียรติยศ ไม่อาจเข้าใจได้ว่าเป็นการแสดงออกทางการเมืองในเชิงสัญลักษณ์หรือเป็นการล้อเลียนเชิงวิพากษ์ และไม่อาจเข้าใจได้ว่า จะไม่ได้ทำให้พระมหากษัตริย์เสียหาย ศาลอุทธรณ์จึงเห็นว่า โพสต์ทั้ง สิบสี่ ข้อความเป็นความผิดตามฟ้องของโจทก์ อุทธรณ์ของจำเลยฟังไม่ขึ้น ส่วนในประเด็นอุทธรณ์ของโจทก์นั้นศาลเห็นว่าการที่ศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่าความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นต้องเป็นการกระทำต่อพระมหากษัตริย์และพระราชินีในรัชกาลปัจจุบันเท่านั้น โดยข้อความ เก้า โพสต์ของจำเลยเป็นการกล่าวถึงรัชกาลที่ เก้า จึงขาดองค์ประกอบความผิด ศาลอุทธรณ์เห็นว่า ตามคำพิพากษาของศาลฎีกาที่ หกสามเจ็ดสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วางหลักของความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พระมหากษัตริย์มิได้หมายความเฉพาะพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์อยู่ในขณะที่มีการกระทำความผิดเท่านั้น แต่หมายความรวมถึงพระมหากษัตริย์ที่สวรรคตไปแล้วหรือไม่ได้ทรงครองราชย์ต่อไปแล้วด้วย ดังนั้นการกระทำของจำเลยทั้ง เก้า โพสต์ก็เป็นความผิดตามมาตรานี้ ส่วนโพสต์ข้อความอีกสองโพสต์ที่ศาลชั้นต้นวินิจฉัยว่าไม่ปรากฏแน่ชัดว่าจะหมายถึงพระมหากษัตริย์ในรัชกาลปัจจุบันหรือไม่นั้น ศาลอุทธรณ์เห็นว่าเมื่อเข้าใจโดยชัดแจ้งว่าจำเลยได้กล่าวว่าองค์พระมหากษัตริย์ให้เสียหาย จึงเห็นว่ามีความผิดตามฟ้อง แต่ศาลอุทธรณ์เห็นพ้องกับที่ศาลชั้นต้นยกฟ้องโพสต์อีกสองข้อความ ที่เห็นว่าไม่ได้สื่อความหมายให้ผู้อ่านมีความรู้สึกดูหมิ่นหรือเกลียดชังพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด ศาลอุทธรณ์ภาคห้าจึงเห็นว่าจำเลยมีความผิดในอีก สิบเอ็ด กระทง ที่ก่อนหน้านี้ศาลชั้นต้นยกฟ้องลงโทษจำคุกกระทงละสามปี จำเลยให้การเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาลดโทษลงหนึ่งในสามเหลือจำคุกกระทงละสองปีรวมจำคุกยี่สิบสองปีเมื่อรวมกับโทษจำคุกยี่สิบแปดปีในอีกสิบสี่กระทงก่อนหน้านี้รวมเป็นโทษจำคุกรวมห้าสิบปีเป็นไงเมื่อรู้ว่าคุกห้าสิบปีนั้นไม่ใช่ความผิดหนเดียวแต่จากโพสต์หมิ่นพระมหากษัตริย์ด้วยจงใจถึงยี่สิบห้าครั้งแบบนี้ไม่ตัดหัวทิ้งก็บุญแล้วคนปลายซอย Silapachai เดลี่เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวันสวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับเป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการสวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ